ข้าวสุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกับคู่กับซุป ถั่วของเรานะคะ แอสเวล
Mm. Mm.
จริงเลยสวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ RealWaew สะใภ้อเมริกาค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำข้าวหมกไก่ หรือว่าภาษาใต้พูดว่าข้าวหมกไก่ ในกระทะนะคะเบอร์จะใช้ว่าจะใช้กระทะนี้เป็นกระทะใบใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมา แล้วมาฉลองกระทะใบใหม่กันนะคะ วันนี้จะทำข้าวหมกไก่ให้ช็อกโกแลตกินเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะไม่เยอะนะคะ ใส่ให้มันพอหอมๆนะคะ เอาไว้ผัด พอจะใช้อันนี้นะคะ เครื่องแกง ข้าวหมกไก่เลยที่เราสั่งมานะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นานมาก คือเราไม่ต้องตำเอง เพราะว่าอยู่เมืองนอกอ่ะ เครื่องมันก็หายากนะคะ ว่าก็เลยใช้แบบนี้ค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกดี หรือว่าเพื่อนๆจะใช้แบบโลโบแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยโลโบ นี่เดี๋ยวนะคะมองเห็นไหมโลโบของโลโบข้าวหมกไก่นี้ก็ได้นะคะ เราก็สั่งมา2แบบ แต่ว่าเราชอบแบบเครื่องแกงแบบนี้มากกว่ามันเข้มข้นทำเยอะนะคะ ว่าจะผัดเครื่องแกงเยอะๆ เราจะผัดเครื่องแกงให้หอมเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไก่นะคะสะโพกนี้กับเนื้อขานะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ นี่ เราก็ผัดให้เข้าเครื่องนะคะ เปื่อยๆนะคะ พอไก่เราเริ่มแบบ หอมแล้วนะคะ ผัดกับเครื่องหอม เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมไก่นะคะ ต้มให้สุกแบบให้เขาเปื่อยนุ่มๆ ประมาณนี้เลย ระหว่างเราไปเก็บผักทำกับข้าวนะคะ โอ้ลมแรงมาก โอเคค่ะ ระหว่างเรารอไก่สุกเปื่อยกันเดี๋ยวเรามาพาทุกคนไปทำ Charro Bean นะคะ Charro Bean ก็คือเป็นซุปถั่วของเม็กซิกันนั่นเอง คือซุปถั่วของคนเม็กซิกันเนี่ยว่าจะใช้ถั่วกระป๋องอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นแบบซุปถั่วใส่ผักหน่อยๆทาน ร้อนๆนะคะ ซุปร้อนๆทานกับข้าวเปล่าก็ยังได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะทานเป็นแทนน้ำซุปที่ไทย หรือว่าทานกับโรตีทานกับแครกเกอร์ก็ได้นะคะ เป็นแบบซุปแบบเอาไว้ dip อร่อยอร่อยเดี๋ยวไปทำกันค่ะ ทำง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราจะปอกกัน เราจะ แกะกระป๋อง เปิดกระป๋องก่อน แววอะเริ่มเปิดกระป๋องเป็นตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ละค่ะ ก็ต้มจนกว่าถั่วเขาจะเปื่อยดีนะคะ มีไส้กรอกนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเบคอนก็ได้ค่ะ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อเป็นโปรตีนที่เพื่อนๆอยากใส่นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ มีมะเขือเทศค่ะ มีพริก pepper bell นะคะ พริก เม็ดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมนะคะ ใส่หอมไปก่อน มะเขือเทศไว้ใส่หลังสุดค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวพอสุกเราก็ตบท้ายด้วยผักชีนะคะ อุ้ยผักชีโรยหน้า ปกติคือเราต้องเอาไปผัดก่อนนะคะ กับเนยให้มันแบบหอมๆ แต่ว่าวันนี้ว่าทำแบบรัดจริงๆรสชาติก็เหมือนกันค่ะ ว่าจะใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องผัดแล้ว แต่ถ้าเราใส่เป็นเบคอนนะคะว่าแนะนำให้เอาเบคอนไปผัดเนยให้มันแบบว่าออกน้ำมันก่อนนะคะ ถึงค่อยใส่ แต่ว่าวันนี้ว่าไม่มีเบคอนก็เลยสามารถใส่ไปในนี้ได้เลย ก็คนค่ะ คนแล้วเดี๋ยวให้ทุกอย่างต้มไปเรื่อยๆให้ทุกอย่างเปื่อยเข้ากันนะคะ จนเป็นซุปหอมๆ แล้วก็ เราก็แค่ปรุงรสด้วยการใส่เกลืออย่างเดียวเลยค่ะ ใครจะใส่ผงชูรสก็ได้นะคะ นี่หน้าตาซุป ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะสุกดำนะคะ พริกป่นลงไปนิดนึง ก็ใส่ผักชีต้นหอมเลยค่ะ เรียบร้อย เมนูนี้หน้าตา นะคะ ซุปถั่วอร่อยมาก ดูควันสิคะ เมื่อกี้ว่าชิมแล้วนะคะ เอาว่าจะเติมเกลือนิดกับน้ำตาลหน่อยแค่นั้นพอค่ะ ว่าจะเติม เกลือไปนิดเดียวพอนะคะ แล้วก็น้ำตาล 1ช้อนค่ะ แค่นี้พอแล้ว สีสวยๆดูสิคะ นี่ เหลืองสวยมาก เดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันค่ะ ข้าวนะคะว่าจะใช้ใบเตยนี้นะคะว่ามีได้ใบเตยแช่แข็งมา เดี๋ยวว่าจะใส่ใบเตยลงไปหน่อยให้หอมๆค่ะ เติมลงไป แล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะว่าน้ำแกงที่เราจะเอาไปหุงข้าวเนี่ย รสชาติอร่อยหรือยัง เพราะว่าเราจะปรุงรสข้าวนิดนึงนะคะ ข้าวเราก็ใช้ข้าวขาวธรรมดานะคะ ล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวลงไปเลย เรา เขาเรียกอะไรนะ หุงข้าวทั่วไปอะค่ะ น้ำขึ้นมาบนข้าวนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะคะ นี่ข้าวเราเริ่ม เดี๋ยวว่าจะชิมข้าวก่อนนะคะ ว่าข้าวสุกหรือยัง ข้าวสุกแล้วค่ะสวยมาก นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะหมก ข้าวเอาไว้สักครู่นะคะฝาเล็กว่าไม่มีฝาใหญ่ ใส่เข้าไปนะคะปิดไว้ <laughs> ปิดไว้นะคะเดี๋ยวข้าวสุกแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟดูหน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวให้ดูข้าวนะคะดูข้าวข้าวสวยมาก ไม่แห้งแล้วก็ไม่แฉะเกินค่ะเดี๋ยวเราไปกินไปตักกันค่ะ นี่ว่าซื้อมานะคะไม่ได้เจียวเองเพราะว่าไม่ทันแต่ว่าใครจะเจียวเองก็ได้นะคะก็หอมมากเหมือนกันนะหอมเจียวจิ้มเราก็ไม่ได้ทำเองนะคะ ก็ใช้น้ำจิ้มไก่ได้เลยค่ะนี่หน้าตาน่าทานมากพร้อมกับคู่กับซุป ถั่วของเรานะคะเดี๋ยวไปทานข้าวกันค่ะ Are you hungry, honey?
Mm.
Sorry, it took a long time.
It's all good. All right. Yeah.
This called ข้าวหมกไก่
This is called Khao Mok Gai.
Oh my god.
Oh my god.
Yes. Today I serve with Mexican soup Charro Bean
With Charro beans.
instead of Thai
Mm,
clear soup.
fancy. Try that.
Fancy schmancy.
Fancy Mansion. Mm, good stuff. Mm, that is good.
And I got this chili, the big long, long man
Long, long man.
from my garden.
Nope. Nope.
แววไปเก็บพริกมาจากสวนนะคะเมื่อกี้
Some meal? Meal?
No meow.
Okay. No meal for you.
No meow. Wow, that's so good. Sauce, sauce. As well.
Mm.
Chili sauce. No.
Mm.
Tomato sauce.
Mm. Mm.
You want some chili?
Chili for me? Oh, it's okay, honey. I don't want to steal your chili. Thanks. What's this? What's this?
Onion.
Oh. I just eat it raw? That's weird.
So good.
Okay.
Give me try.
Mm, straw.
It's called spring onion.
Mm.
In Thailand, we always serve this with chicken rice, pork rice.
Yeah.
Yeah.
Mm. Spring onion.
แล้วจริงๆเลยอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแววขอตัวไปทานข้าวกับ ช็อกโกแลตก่อนนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้RealWaew and สามีนะคะทำคลิปกินแล้วก็คลิปทำอาหารแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Toodles.